ทีนี้ก็ ที่เรามาสนใจใบเนี่ยนอกนอกจากธาตุอาหารเหล่านี้เราหมายถึงว่าเกษตรกรอ่ะในที่สุดก็ ชอบเผาฟาง แล้วก็เกิดเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหม ตอนนี้เราต้องการให้เกษตรกรเห็นคุณค่าว่าใบนี้แหละจะสร้างราคาได้ นะครับ
ใบข้าวสรรพสีนี่นะคะ
ใบข้าวสรรพสีใบข้าวที่มีโปรตีนสูงเนี่ย เรากำลังศึกษาอยู่ว่ามีกี่พันนะครับ
สูงถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
เกษตรกรสามารถจะสร้างรายได้ จากการผลิตโปรตีน ร่วมมือกับอุตสาหกรรมนะเราผลิตได้สี่สิบกิโลต่อไร่เนี่ยกิโลนึงราคาเป็นหมื่นๆนะครับ
แต่มันมีโปรตีนยี่สิบเปอร์เซ็นต์เราวิจัยแล้ว
เพราะนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าสกัด สกัดให้เป็นโปรตีนเฉยๆมันจะได้ถึงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนี่มันเทียบเท่ากับนม นมโปรตีนที่เขาทำเป็นเวย์สำหรับ บำรุงร่างกายถ้าจะไปทำเป็นอาหาร